สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันไหมครับว่า หัวใจของเราที่เต้นอยู่ทุกวินาที ต้องทำงานหนักแค่ไหน หัวใจไม่เคยหยุดพักเลย เต้นทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งเลือดและพลังงานไปเลี้ยงทั่วร่างกายเรา แต่ในชีวิตประจำวัน หลายครั้งเราเผลอทำร้ายหัวใจโดยไม่รู้ตัว เช่น การกินอาหารมันจัด เค็มจัด หรือหวานเกินไป จนทำให้หัวใจอ่อนแอลงทุกวันวัน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเรียนรู้ว่า มีอาหารอะไรบ้างที่นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญยืนยันแล้วว่า นอกจากจะอร่อย กินง่าย ยังช่วยปกป้องหัวใจ และเยียวยาหลอดเลือดของเราได้จริง ๆ และนี่คือ สิบ สุดยอดซูเปอร์ฟู้ดที่อยากให้คุณลองเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารประจำวัน เพราะการกินเพียงเล็กน้อย ในทุกวันอาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพหัวใจของคุณไปตลอดชีวิตได้เลยครับ เริ่มกันที่อาหารชนิดแรก ธัญพืชเต็มเมล็ด หรือที่เราเรียกกันบ่อยๆว่า whole grain ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีตถึงถูกยกให้เป็นอาหารดีต่อหัวใจ เหตุผลก็คือ ธัญพืชเต็มเมล็ด มีสิ่งที่เราเรียกว่าใยอาหารชนิดละลายน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษมากๆ คือ มันสามารถช่วยดักจับคอเลสเตอรอลในร่างกาย แล้วพาออกไปทางการขับถ่ายครับ พูดง่ายๆคือ ยิ่งเรากินข้าวกล้อง หรือโอ๊ตมากขึ้น ระดับคอเลสเตอรอลเลวหรือ แอล ดี แอล ก็จะค่อยๆ ลดลง และเมื่อ แอล ดี แอล ลดลง โอกาสที่เส้นเลือดของเราจะเกิดการอุดตันก็ลดลงไปด้วย นอกจากนี้ธัญพืชเต็มเมล็ดยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี แมกนีเซียม และสารอาหารที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีข้อควรระวัง ไม่ใช่ว่าเห็นคำว่า whole grain บนฉลากแล้วจะดีเสมอไปนะ หลายครั้งที่มีการผสมแป้งขัดขาว น้ำตาลหรือเกลือเพิ่มเข้าไป ซึ่งแบบนั้นกลับไม่เป็นมิตรกับหัวใจเท่าไหร่ เคล็ดลับคือ เลือกข้าวกล้องแทนข้าวขาว เลือกข้าวโอ๊ตแบบธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง และถ้าอยากกินขนมปัง ก็เลือกแบบโฮลวีตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะการกินธัญพืชเต็มเมล็ด เพียงวันละเล็กน้อย จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจไปได้มากทีเดียว
อันดับที่ สอง คือผักใบเขียวครับ ผักใบเขียว เช่น คะน้า ผักโขม ผักบุ้ง หรือผักกาดหอม ล้วนเต็มไปด้วยสารอาหารที่หัวใจของเราชื่นชอบ เพราะในผักเหล่านี้มีไนเตรตตามธรรมชาติ หรือ natural nitrates ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดของเราขยายตัวได้ดีขึ้น เลือดไหลเวียนสะดวก และลดความดันโลหิต นอกจากนี้ยังมีแคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งล้วนแต่ช่วยปรับสมดุลของเกลือแร่ในร่างกาย ป้องกันไม่ให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และแน่นอนครับว่าผักใบเขียวมีไฟเบอร์สูงมากๆ เมื่อเรากินเข้าไปจะช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลส่วนเกิน แต่หลายคนอาจไม่ชอบกินผัก เพราะกลิ่นเขียวๆ หรือความขมเล็กน้อย ตรงนี้ผมอยากบอกว่าจริง ๆ แล้ววิธีทำให้อร่อยมีเยอะมาก เช่นทำสลัด กินสดๆ กับน้ำสลัดงาญี่ปุ่น ลวกนิดๆจิ้มน้ำพริก หรือเอาไปผัดกระเทียมเบาๆก็ได้ครับ สิ่งที่ต้องระวังนิดเดียว คือควรล้างผักให้สะอาด ลดสารเคมีตกค้าง และไม่ควรปรุงด้วยเกลือหรือซอสเยอะเกินไป เพราะอาจทำให้ได้โซเดียมมากเกินความจำเป็น สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าอยากมีหัวใจแข็งแรง อย่าลืมใส่ผักใบเขียวลงไปในทุกมื้อ อย่างน้อยมื้อละนิดครับ และก็มาถึงอันดับที่ สาม ครับ ถั่วและเมล็ดพืช หลายคนคงเคยได้ยินว่าการกินถั่วช่วยให้สุขภาพดี แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว ถั่วและเมล็ดพืชเป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติเลยก็ว่าได้ เพราะอุดมไปด้วยไขมันดี โดยเฉพาะโอเมก้า สาม ที่ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดและหัวใจ ในถั่วยังมีโปรตีนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น เหมาะกับคนที่อยากควบคุมน้ำหนัก ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันโรคหัวใจเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น อัลมอนด์มีวิตามิน อี สูง ช่วยปกป้องเซลล์หัวใจจากการถูกทำลาย วอลนัทมีโอเมก้า สาม เข้มข้นสดๆ เมล็ดแฟลกซ์และเมล็ดเจีย อุดมไปด้วยไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ต้องระวังนะครับ ถั่วที่ผ่านการอบเกลือหรือเคลือบน้ำตาลนั้น ไม่ดีต่อหัวใจเลย เพราะโซเดียมและน้ำตาลจะทำลายประโยชน์ดีๆของมันไปหมด เคล็ดลับคือ เลือกถั่วอบแบบไม่ใส่เกลือ ไม่ปรุงแต่ง และกินเพียงหนึ่งกำมือเล็กๆ ต่อวันก็เพียงพอแล้วครับ ใครที่ทำงานแล้วชอบหิวระหว่างวัน ลองพกถั่วหรือเมล็ดพืชเล็กน้อย ไว้กินแทนขนมขบเคี้ยว รับรองว่าดีกว่ามันฝรั่งทอดหรือคุกกี้แน่นอนครับ อาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่ ดีต่อหัวใจและสุขภาพโดยรวม แต่แต่ละอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับความสมดุลของร่างกาย และจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือไมโครไบโอม ปัญหาที่ทำให้เรายุคนี้แพ้อาหารง่าย ไม่ทนอาหารเหมือนบรรพบุรุษ มาจากการใช้ชีวิตสมัยใหม่ เช่น การกินอาหารแปรรูป น้ำตาล และน้ำมันเมล็ดพืช ภาวะดื้ออินซูลินและการอักเสบเรื้อรัง การใช้ยาปฏิชีวนะมากเกินไป การสัมผัสสารพิษรอบตัว ความเครียด และการขาดสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ดังนั้น กุญแจสำคัญคือ เลือกกินอาหาร real food ลดอาหารแปรรูป รักษาสมดุล และฟังเสียงร่างกายตัวเองครับ